มาดูกันครับว่า <laughs> ซอมบี้จะปีนรถไฟหรือเปล่า เฮ้ย เสียงปืนจากไหน มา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 เฮ้ย เสียงปืนจากไหนอะ เฮ้ย เข้าไหม เข้ารถไฟไหม <laughs> ไม่เข้ารถไฟนะ ขึ้นบนหลังคา เดินทางต่อทีละนิดทีละนิด <laughs> มาแล้ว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  ไม่มีซอมบี้ตัวไหนขึ้นมาได้ เฮ้ย ตัวอะไรมา เฮ้ย เลยเลยเลยเฮ้ย เข้าหลังปะเนี่ย เฮ้ย เข้าหลังเหรอ เฮ้ย ไม่เข้า <laughs> โอ้โห เป็นแถวเลย <laughs> เฮ้ย นั่นไงซอมบี้ที่ยิงปืน เฮ้ย เราจัดการด้วยความปลอดภัยเลยอะ แล้วต่อมาเราก็จัดการซอมบี้ในเมืองที่เหลือเนี่ย โดยวิธีที่เราถนัดเลย ไปลุยกันเลย <laughs> เรียบร้อย 6 4 5